สวัสดี FC ทุกท่านครับ คลิปนี้มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์กันนะครับ งวดประจำวันที่ 29 มิถุนายน 2565 ครับ สำหรับงวดนี้ครับเจ๊ฟองเบียร์ฟัน 9 เจาะ 2 ตัวครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้มา 93 94 97 เม็ดเดียว 90 3 ตัวครับ 109 เม็ดเดียว 90 3 ตัว 109 นี่ก็คือแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่ให้การติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ